สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆ พวกเราทุกคนวันนี้นะคะ ชาก็นึกขึ้นได้ค่ะช่วงนี้ เป็นช่วงของ ที่จะต้องทำเรื่องยื่นภาษีของญี่ปุ่นแล้วใกล้เข้ามาแล้วนะคะก็คือเดือน2วันที่16ถึงเดือน3วันที่15นี่คือเป็นช่วงที่เราจะยื่นเราชาวไทยในญี่ปุ่นนะคะหรือว่าทุกๆคนที่ทำงานอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องไปยื่นทำเสียภาษีกันค่ะก็คือภาษีของปีรายได้ของปีที่แล้วที่เราจะต้องมายื่นจัดการภายในปีนี้นะคะชาต้อง ขอออกตัวไว้ก่อนนะคะว่า ชาไม่ใช่คนชำนิชำนาญในเรื่องของ กฎหมายหรือในเรื่องของภาษีอะไรมากมายแต่สิ่งที่ชาจะมาแบ่งปัน เพื่อนๆทุกคนนะคะคือชาเอามาจากประสบการณ์ของตัวเองค่ะจากการที่ทำมาตลอดนะคะเมื่อ ก่อนนู้นซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีรายได้เยอะอะไรมากมายก็คือ ถ้ารายได้ของเราต่ำไม่เกิน 1,800,000 เยนเนี่ยชาก็จะไปยื่นที่อำเภออะไรเงี้ยค่ะ ก็ พอหลังจากที่รายได้ของเราเกิน1ล้านเยนขึ้นไปนะคะ 1,800,000 เยนขึ้นไปเนี่ย มีอยู่ปีหนึ่งเขาก็แนะนำให้ชาน่ะไปยื่นที่สำนักงานภาษี โดยตรงเนี้ยค่ะซึ่งปีนั้นน่ะชาก็ เนื่องจากไม่ทราบไงคะว่าต้องจัดเก็บบิลอะไรของเราค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆไว้บ้างก็ไปเลยค่ะ ไปยื่นแล้วก็เขียนรายเงินเดือนของรายรับของเราตามความเป็นจริงเลยค่ะก็คือ ปีนั้นน่ะ โดนจ่ายภาษีไปอานเลยค่ะ แล้วก็ มันก็คือเขาเรียกว่าจ่ายค่าเรียนรู้เนาะเราไม่รู้พอหลังจากที่เรารู้แล้วเราก็จะได้ ปฏิบัติการทำทุกอย่างให้ละเอียดขึ้นไงคะ แรกๆเลยที่ชาอยากจะมาแบ่งปัน พวกเราทุกคนนะคะชาคิดว่าหลายๆคนคงมีคนที่ หลายท่านที่รู้กับชาเยอะนะคะแต่สำหรับชานี้ชาเอามาแชร์จากประสบการณ์ของตัวเองค่ะ ก็คือทำในรูปแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยค่ะไม่ได้เก่งเรื่องของการทำเอกสารอะไรมากมายนะคะแต่ชารู้สึกว่าชาทำแล้วจริงๆแล้วเราทำแล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรทำให้ ลงรายการให้เป็นประจำสม่ำเสมอในทุกๆเดือนคือรายรับรายจ่ายของเราทำให้เป็นประจำแล้วจะได้ไม่ต้องมา เก็บบิลทั้งเดือนแล้วมากรอกก่อนที่เราจะมายื่นภาษีทั้งปีทำทั้ง12เดือนมันก็หนักใช่ไหมคะให้เราทำเป็นประจำดีกว่าค่ะทุกๆเดือน พอมาถึงวันที่เราจะต้องเรื่องทำเรื่องภาษีเนี่ยมันก็จะได้ทำง่ายขึ้นบิลหลักๆเลยที่ส่วนตัวที่ชาทำเนาะชาไม่ได้จดทะเบียนในรูปแบบบริษัทแต่ชาจดทะเบียนในเรื่องของการเสียภาษีส่วนบุคคลนะคะ ที่หลักๆเลยที่เราจะนำมา ยื่นได้นะคะลดหย่อนได้ก็คือในเรื่องของค่าเช่าบ้านนะคะเพราะเราทำธุรกิจส่วนตัวไงก็จะเป็นในเรื่องของค่าเช่าบ้านค่าโทรศัพท์ค่าเดินทาง ค่ารถค่ารถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของ ค่าเรียน รู้ต่างๆอย่างค่าการที่เราไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรต่างๆเนี้ยค่ะแล้วก็ ค่าเครื่องบินอย่างเงี้ยนะคะค่า ถ้าสมมติเราเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของทำงานของเราเราไปพักโรงแรมอันนี้เราสามารถเก็บบิล มาใช้ได้นะคะแล้วก็นี่คือหลักๆเลยค่ะที่นำมาลดหย่อนได้แล้วก็เรื่องของค่าประกันชีวิตด้วยนะคะ หรือเรื่องของถ้าใครมีรถก็ ค่า รถอย่างเงี้ยค่าทางด่วนค่าน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พวกค่าจอดรถทั้งหลายต่างๆหรือใครที่ผ่อนรถอยู่อันนี้ก็ได้ด้วยนะคะนี่คือหลักๆเลยให้พวกเราเตรียมตัวกันเอาไว้นะคะเก็บบิลเอาไว้ค่ะถ้าใครที่ยังไม่เคยยื่น และคิดว่า ฉันอยากจะยื่นอย่างเงี้ยถ้ามีรายได้มากอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะได้เตรียมบิลกันเอาไว้ถ้าใครที่ยังไม่เคยยื่นเลยอะเนาะแล้วก็ ถ้า ในปีหน้าคิดว่าอยากจะยื่นเราจะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วมันก็สามารถนำไปลดหย่อนได้ซึ่งชาว่ามัน work ทีเดียวเลยค่ะแล้วชาก็คิดว่ามันก็เป็นชาก็คิดว่าก็คงเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยหลายๆคน ที่ไม่รู้ก็จะได้รู้ว่าตรงนี้มันสามารถที่จะเอามาทำอะไรได้เยอะเลยนะคะพวกบิลค่าใช้จ่ายต่างๆของพวกเราเนี่ยให้เก็บเอาไว้เลยค่ะพวกค่าที่เราจ่ายซุปเปอร์อะไรต่างๆนะคะนำมาเก็บไว้ค่ะบิลทุกๆบิลมีประโยชน์นะคะในอนาคต ค่ะแล้วก็ที่สำคัญการที่เรา เรื่องการเงินนะคะรายรับรายจ่ายที่เราคำนวณในทุกๆวันให้เราคิดเอาไว้ทำรายเดือนอะไรเงี้ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ นี่พอหลังจากนั้นพอหลังจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเรา ไม่รู้ว่าเข้ามาเท่าไหร่ออกเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็มาลุงตุงนางอย่างนี้ใช่ไหมคะสำหรับ ชานะคะชาคิดว่าก็คงมีคนที่ ชำนิชำนาญและเก่งกว่าชาเยอะค่ะตรงนี้คือชาพูดจาก ปัญญาของชาวบ้านที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆแค่นั้นเองค่ะเนาะ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงยื่นภาษีกันแล้วก็เตรียมตัวกันนะคะจัดเอกสารให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปทางอำเภอนะคะทางเจ้าหน้าที่ที่อำเภอของญี่ปุ่นนี้ หรือว่าทางของสำนักงานภาษีของญี่ปุ่นนี่ใจดีมากเลยค่ะถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปกรอกตรงไหนอะไรยังไงเขายินดีที่จะแนะนำเราได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ มีคำถามว่า อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของชาได้นะคะสิ่งไหนที่ชาไม่รู้ชาจะไปถามมาให้ค่ะ ใครที่มีญาติๆอยู่ในญี่ปุ่นนะคะก็ถ้าคนไหนยังไม่รู้จะไปสื่อสารยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามชามาข้างล่างได้ค่ะเดี๋ยวอันไหนที่ชาไม่รู้ชาก็จะไปถามมาให้เพื่อนๆนะคะจะนำมาแบ่งปันกันค่ะ มีอะไรดีๆก็นึกขึ้นได้ก็อยากจะแบ่งปัน พวกเพื่อนๆนะคะทุกคน ทางบ้านค่ะ ถ้าใคร อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมอยากจะ ให้ชาไปหาข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับชาก็จบเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ถ้าใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดติดตามคลิปสาระเล็กๆน้อยๆที่น่ารู้ที่ของในญี่ปุ่นค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า Good night ก็คือโอยาซึมินาไซนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ